ไม่ร้อนนะอีไม่ร้อนไม่ร้อนเลย ไม่ร้อนอีไม่ร้อนไม่ร้อนเลย ไม่ร้อนอีไม่ร้อนไม่ร้อนเลย
มันต้องอย่างนี้สิเว้ย
ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยแต่พี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมส่วนสัตว์หัวปากแบบนี้ถามหน่อยแต่พี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมถ้าชอบก็บอกไม่ชอบก็บอกไม่ต้องกลัวรักเรื่องราคงราคารักกันชอบกันไม่ต้องหวั่นเงินตราให้รักจริงๆเธอจะและกลัวจะไม่จริงกลัวจะหลอกหลอกลิ้งไม่จริงดังมาจ้าอย่าหลอกกันนะ อย่าหลอกกันนะ ฉันนำเสนอให้เธอพิจารณา ชอบมาเอออย่าเบลอขึ้นมา ชอบหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยแต่พี่ชอบ เชฟ คุณชอบไหมครับไหมครับผู้ชาย ชอบหญิงตรงไหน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 ลองเผยใจบอกหน่อยเถอะนะ เชฟ คิดถึงพี่ต่อยพี่ซอยยิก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  ไม่ไหวแล้วเหรอสองรอบเอง
แก่แล้วไม่ไหวแล้ว
อุ้ย แก่แล้วไม่ไหวแล้ว เนม
เราเจ็บๆนะ
แล้วเนมล่ะ แอดบอกแอดแก่แล้วไม่ไหวแล้วแล้วเนมล่ะ ทางนี้เห็นไหมคะ ไม่เห็นเนาะ
ไม่แก่ครับไม่แก่
เดี๋ยวดูใหม่เดี๋ยวดูใหม่ โอ้โห เดี๋ยวนะ คือ แฟนคลับไม่เท่าไหร่ ทีมงานกล้องใกล้ไปไหม แม็ก ทีหลังอ่ะหนูก็มาทำสไตลิสต์ให้นักดนตรีด้วยสิ
อ่า เออ
ให้หนูมีความสุขไปเลยลูกถ้าหนูทำให้แดนเซอร์หญิงหนูไม่มีความสุขหนูมาทำสไตลิสต์ให้มือแซกนะ เขาทำงานกับแม่หนูมีความสุขไหม มีความสุขนะจังหวะแดนชายเป้าแตกหนูทำยังไงลูก หงายหลังเลยนะ คิดถึงพี่ต่อยพี่ซอยยิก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  พอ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  พอ
ให้น้อย
อันนี้
ฮะเขาบอกว่าอย่า
อย่าเพิ่งแล้ว ทำไมไม่ถ่ายต่อล่ะ อ้าว เมมเต็มเหรอ
เมมเต็มแล้ว
เมมว่าเสียดาย ว่าจะมาขอเต้นด้วยเมมเต็มเหรอ ไหนแอดมายืนใหม่สิ
ลบคลิปได้ฮะ
ไม่
ถ่ายไปเลย
โทรศัพท์ แบตหมด แบตหมดทีมงานแบตหมดแอดมึงมายืนใหม่แบตหมดแบตหมดมึงชาร์จตอนไหน
มี power bank ไง
อ๋อชาร์จ power bank อ๋อรุ่นนี้แบตรุ่นนี้ดีเนาะผู้หญิงเต้นนี่แบตหมด
ดีมาก ใช่
ผู้ชายเต้นมีแบตทันที
ใช่
หนูใช้วิธีชาร์จแบตยังไงลูก
เวลาผัวโทรหาเนี่ยปิดเครื่องแล้วนะ
คุณพูดถึงใครครับ
รุดไม่หมายถึงว่า
แดนเซอร์ผมไม่มีใครมีผัวนะครับ
เอ้าไม่ได้คุยกับแดนเซอร์คุยกับเนี่ย
อ๋อโอเคทางนู้นเห็นไหมคะ
ไม่เห็นครับ
ทางนู้นเห็นไหมคุณพี่เมลอนเห็นไหมน้องแอดไปเต้นทางนู้นลูก คิดถึงพี่ต่อยที่ซอยยิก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  โอ้ แป๊บนึงค่ะ แป๊บนึงค่ะ โอ้โห
โอ้ย แต่ละมือแต่ละเว้น
skill การเคลียร์เบสดีนะ ลองไหนลอง เคลียร์2 นิ้วดิ ไหนลอง3 นิ้วดิ
โอ้ยใครโอ้ย
เย่
ใครโอ้ยหักตังค์มาเลย
เย่ ดู
ทำงานห้ามโอ้ย
ทำงานเก่งมากนอกจากจะเต้นได้แล้วยังเล่นเบสได้ด้วยเนาะ โอ้ เล่นเบสเสียวแปลกๆนะ แดนเซอร์ชาย2 คนเชิญค่ะเชิญค่ะด้านหน้าค่ะน้องบอสเชิญครับลูก
เชิญครับเชิญครับ
เอาใหม่เลยน้องแอดเป่าให้หน่อยเอาตั้งแต่แต่แดแดแดไปลูกไป
โอ้โห
ช่วยกันทำมาหากินนะแอดเป่าให้หน่อยค่ะแอดเป่าให้หน่อย ไปคุยกันก่อนไหม
เมื่อกี้มันมึงไม่คุยกันวะ
แล้วอยู่ด้านล่างอยู่ด้วยกันนะ
เออ
มันไม่คุยกันนะมันจะมาคุยกันบนเวทีนั่นแหละ
เออ
เอาคุยเสร็จยัง วันนี้กินข้าวกับอะไรถามพี่เขาสิ โอเคแอดเป่าใหม่ลูก โอ้ โอ้
โอ้ เอาอีก เอาอีก
เตรียมตัว คิดถึงพี่ต้อยที่ซอยยิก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  โอ้ แปลกดีเหมือนกันนะคะแปลกดีเหมือนกันนะตอนแดนเซอร์หญิงเต้นนี่เขาจะยืนถ่ายกันแบบนี้ พอแดนเซอร์ชายเต้นแปลกเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวแดนเซอร์หญิงเราลองเต้นใหม่ซิมิ้นมาพี่อ้อมพี่แต่พี่พลอยเชิญค่ะ น้องแอดเป่าให้พี่อีกทีนึงนะลูกนะเอาใหม่นะเอาตั้งแต่แต่แดแดแดเมื่อกี้เอาท่าเดียวกันเลย แม่เอาท่าเดียวเมื่อกี้เลย เป่ามาแอดเป่ามา โอ้ย โอ้โห
เอาอย่างนั้นเลยเหรอวะ
หนูหนู หนู หนูหนู หนู
สงสารพี่
พี่โซน่าเหมือนจะเป็นลมเอายาดมให้หน่อย คิดถึงพี่ต้อยที่ซอยสนิทคิดถึงพี่นิดที่อยู่ข้างบ้านผู้อดพี่ชายยังไปร่วมงานเราห้ามกันลั่นสี่แยกบางโพ จากบางโพไม่เสียตั้งนานอยู่โอทิ้งบ้านอยู่บางบอนก็จะกลับบางโพอยู่บางไทรก็จะกลับบางโพ อยู่บางซื่อก็จะกลับบางโพอยู่บางซ่อนก็จะกลับบางโพ อยู่บางนาก็จะกลับบางโพอยู่บางมดก็จะกลับบางโพ อยู่บางอ้อก็จะกลับบางโพอยู่บางพลีก็จะกลับบางโพ โอ้ยโอ้ยคิดถึงบางโพ